สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาเที่ยวที่เกาะขามค่ะ
ใหญ่ ใหญ่ด้วยนะแคท
โอ้ยเกาะนี้สวยมากค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะ
แต่ว่ามีขยะเยอะมาก
ตลอดเส้นทางมีแต่ขยะ
ไหนไหนไหน
อะไรเหรอ
ไหนตัวเฮีย น้องแคทมีตัวเฮียด้วยไปดูสิ
ตัวเฮียคืออะไร ตัวเฮียเหรอ
พูดไม่พอโอ้ย แต่ตัว
เนี่ยขายมุกได้แล้วหนึ่ง
แต่ตัวผอมทำไม นี่ ตัวชอบไม่น่ากลัวไม่เห็นแต่ ดูค่ะเกาะสวยมากนะแต่ว่ามีขยะ
เออ ขยะเยอะมากอะ น่ามาทำคอนเทนต์เก็บขยะที่นี่
น่าจะเก็บขยะที่นี่ถามว่าเราเป็นพลเมืองดีไหมเราก็อยากเก็บนะแต่มันเยอะเกินไปที่เราจะเก็บ แต่บอกว่ามันเยอะมากจริงๆ
เอา อย่างน้อยเราก็
มันเยอะไป
อย่างน้อยเราก็ได้เก็บไง
เอาก็เก็บไปแล้ว 2-3 อัน
เก็บอะไรเก็บเศษแก้ว
ยังไม่หมดเกาะ
อุ้ยตรงนี้วิวดีอะสวยอะ สวยมาก
มีถังขยะให้ด้วยนะ
แต่ไม่ทิ้ง มันไม่พอไง
นี่จ้ะมีเรือวิ่งมาด้วยนะ
อุ้ยสวยสวยสวย
นี่สวย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง5 โมง
น่าจะ5 โมงกว่า
เขามีให้เช่าจักรยานไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะคะ ดีมาก
200 บาทค่ะ
ค่าข้ามเกาะมาจากที่โน่นอุ้ย
ปั่นได้ เท่าไหร่ 50 บาท
300 50 บาท
ถ้าอยากถึงเร็วหน่อย ก็เท่าไหร่100 บาทปะ
ชิบหาย
ชิบหายอะไร <laughs> อุ้ยน่ากลัวมาก เอาดีๆนะ
ถ้าอยากถึงเร็วหน่อยกี่บาทนะ
100 บาท
บ้าบอ
หรือ150นี่แหละ
150แล้วเราก็จะ
สวยมาก
มั่นใจกันทุกคนเลยว่าอ๋อเอา40 นาทีนี่แหละค่ะ50 บาท
ก็ถึงเร็วอยู่นะ
เป็นที่ประหยัดนะคะไม่ต้องรีบขนาดนั้นค่ะ รีบไหมก็
ชิวๆมาชิลธรรมชาติ
ไม่ช้านะ ก็เร็วอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
สวยมาก
พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกพร้อมกัน
คุ้มแล้ว จริงเหรอ <laughs> แบตจะหมดก่อนเปล่า
ได้
<laughs>
เฮียยังคนเลย
เอาโคตรอีสานบน
โอแมนคนเหนือ
<laughs> คนเหนือคือจังเมาจังซีเจ้า
อยากมาอยู่อีสานประมาณ2 ปี
เป็นเด็กเต้ปะ
คนใหญ่ ว่านี้สิ ตอนนี้
เฮ้ยอันเนี้ย
น้องแคทบอกภาวนาอย่างเดียว
เฮ้ยเราเอาไปทำ vlog ก็ได้เนี่ย vlog โง่
เออ บอกอะไรก็ไม่รู้
ๆ vlog มั่วๆ
ให้น้องแคทได้หน่อย มากเลยทุกคน ระยะทางก็ประมาณ2 กิโลได้
หาวันว่างมาเที่ยวกันนะคะ แนะนำว่าให้มา เพราะช่วงนี้ดีมากคนไม่ค่อยมี บรรยากาศดีลมเย็นสบาย
เฮ้ยอะไร อะไรแหลมแหลมอ่ะ
ก็อย่าไปเหยียบสิ
อะไรแหลมแหลมอ่ะ เนี่ยไม่อะไรแหลมแหลมอ่ะ
อันไหน
ก้อนหินเหรอทำไมมันแหลมหมดเลยอ่ะ
เออมันเหมือนกับเสาหลักวัดน้ำปะ เออ
อ้าวใกล้ถึงแล้วเหรอ
เอาถึงแล้วเหรอ
อ้าว
ถึงแล้วจัง
งง
<laughs> ใช่ ดูเรือล่มตรงนี้ดิ เกาะที่เราพักอยู่นะคะ ก็จะเป็นเกาะขามค่ะ เกาะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะสีชัง ห้องแอร์นะคะ คือห้องใหญ่ก็คือเท่าไหร่2,500
สี่คน
นอนได้สี่ ฟรีอาหารเช้า ไปไหนต่อ ไปได้เหรอ
ไม่ได้
<laughs> ไปค่ะ เราพาไปชมที่พักกัน Let's go
มีน้องหมาเยอะมากที่นี่ถ้าใครรักหมาต้องชอบ
go มีแต่ตัวอ้วนๆ
อุ้ยดู นั่ง ดูเห็นหมานั่งวะ
ตาอ้วนไม่ได้ถ่ายอ่ะถ่ายไม่ทัน
อยู่มุมโต๊ะเลย
โอ้ ยางแล้วเว้ย มีคนดังแหละ คนดัง คนดัง
ลง อ้าวถึงแล้ว
สวยมาก พาไปชมวิว
คะ อะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไรคะ ใช่อ้วนเป็นหมูเลย
จะเอาอะไร ให้ขนมเมื่อกี้ก็ไม่กินน่ะ
เขาไม่อยากกินขนมอยากกินเนื้อ
ให้ขนมก็ไม่กิน
ดูแลบลิ้นแบบ
กิน
กินอ่ะเพื่ออะไรวะ
ดำไม่ได้กินดำบอกว่าเอา
มาเล่นละ
ดามทำไมทำอย่างนี้ ให้เพื่อนกินไม่ได้หรอ
งอน
ดูหน้า ดูหน้า
พอแล้ว